เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสถานีตำรวจภูธรพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการได้รับแจ้งเหตุนะครับพบศพชายลอยน้ำบริเวณท่าน้ำนะครับวัดบางน้ำผึ้งนอกทราบชื่อคือนายพิทยาเสนายอดอายุ 39 ปีจึงได้ประสานมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบ จากการสอบถามนะครับนางสมพรเรือนสำราญสิริชัยซึ่งเป็นน้องสาวภรรยาผู้เสียชีวิตได้เล่าว่านะครับในวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตคือนายพิทยาเสนายอดได้ทำงานนะครับเป็นช่างเชื่อมอยู่บนเรือน้ำมันที่บริษัทบูโอเชียนหมู่ 11 ตำบลบางกบัวอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการและเมื่อเวลา 11:30 น.โดยประมาณนะครับผู้เสียชีวิตยังทำงานปกติแต่สักพักเพื่อนร่วมงานนะครับได้ตามหาแต่ไม่พบจึงเดินไปดูจุดที่ผู้เสียชีวิตได้ทำงานอยู่นั้นบริเวณบนเรือน้ำมันเพื่อร่วมงานนะครับเห็นว่าผิดสังเกตจึงมีรางสังหรณ์ว่านายพิทยาผู้เสียชีวิตจะพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาจึงขอชุดประดาน้ำของทางบริษัททำการงมค้นหาแต่ไม่พบจนมาในวันนี้นะครับร่างของนายพิทยาผู้เสียชีวิตได้ลอยขึ้นมาติดที่บริเวณศาลาท่าน้ำวัดบางน้ำผึ้งนอก จากการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่นะครับและมูลนิธิร่วมกตัญญูไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจึงให้มูลนิธิร่วมกตัญญูนำศพส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับเพื่อทำการชันสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปครับ
เรือจอดตรงไหนที่ตก
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอก สตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ